แล้วนะคะเพราะฉะนั้นโชคก็จะตามมา ในส่วนของการใช้ ไอ ซี ที ว่า ไอ ซี ที สามารถที่จะผ่อนเขาเรียกว่าแบ่งเบาภาระหรือช่วยคุณครูได้อย่างไรบ้างนะคะแต่ว่าด้วยท่านก็เลยสลับเอา session ภาษาอังกฤษนะคะให้ให้ท่านอาจารย์ได้ย่อยโดยการฟังภาษาอังกฤษแล้วเดี๋ยวเรามาพูดภาษาอังกฤษกันด้วยนี้แหละนะคะ เดี๋ยวน้องต้าจะเป็นคนเล่าให้ฟังด้วยน่าสนใจค่ะโอเคขอเสียงปรบมือให้น้องต้าอีกรอบนะคะ
Happy? Yes โอเคขอบคุณนะครับเอ่อที่จริงผมเป็นคนไม่ค่อยตลกเท่าไหร่นะครับคนแต่ว่าเป็นคนหาสาระไม่ได้นะครับ อาจารย์เคยฟังเพลงนี้ไหมครับ Have you heard this song before? อย่ามาวิ่งอะไรกันเราจะโบกมือให้ You know you are happy, clap your hand. If you know you are happy, you clap your hand. If you are happy, you know, and you want me to show. If you know you are happy, please clap your hand. Feet. If you know you are happy, please step your feet. If you are happy, you know, and it's what I want to show. If you know you are happy, please step your feet. ขอบคุณครับแค่นี้แหละครับหมดแล้วมุก เป็น hot coffee and hot tea นะครับ hot tea นะครับอาจารย์จำบทบาทได้ดีๆฉันจะเป็น hot coffee ฉันจะเป็น hot coffee อ่านะครับมือที่อาจารย์ถนัดก็จะคนละข้างด้านซ้ายก็ได้ครับข้างซ้ายนะครับ อีกมือข้างหนึ่งจับถ้าผมเล่าผมก็จะเล่าเรื่องไปเรื่อยๆนะครับ ถ้าผมพูดถึง hot coffee ก็ให้คนที่เป็น hot coffee ตีคนที่เป็น hot tea เอาแล้วทำไมพี่ไม่เอามือข้างผมมาตีแล้วครับพี่เอามือข้างนี้ไปตีนะอ๋อ อันนี้คือตัวอย่างที่ผิดช้าๆครับเพราะอาจารย์ตามไม่ทันนะใหม่นะครับ ถ้าผมจะเล่านิทานไปเรื่อยๆนะครับอาจารย์ ถ้าไปบอกว่า
คอยลงลอยเล่น แอนวังเวิน ลงลอยเล่น แม่นวังเวิน เอ้ย ลันนา สั่งของมายังกา ฟ้าเปลี่ยนสีแดงทำร้อนร้อน เสียงแคนในวังวอนอันน้ำเหมือนไอเรียกเอิญ มีก็งามเพลิดเพลิน เจิดเจินและวังเวิน มา
จากสำเนียงไม่ลอยลอง ล่องลอยไปทั่วกาลา สกลเป็นคนที่ยาลอยล่องมา
เพลงนี้กำลังทำเป็นผลงานอาจารย์สีนะคะ ภาษาอังก
โอเค
เยี่ยม
That is uh thank you ขอเสียงตบมือดังๆให้อาจารย์นะคะ
ครับคอนเทนต์ที่ติดต่อได้
โอเค Teacher คะ for your homework tomorrow I would like to uh, listen
อาจารย์สีนะ
the new version in English, please. Yes. Very nice. พรุ่งนี้เราจะมาฟัง วันนี้เราอาจารย์ต้องจำจำที่เป็นภาคภาษาไทยไหมคะเพราะพรุ่งนี้คิงลูก
อันนี้ไม่ได้ไม่การเผยแพร่ใช่ไหม
สุด
เผยแพร่
สุดยอดเลย โอเคค่ะ